สวัสดีครับ ผมมาร์คครับศิวัฒน์จำลองกุลรับบทเป็นมาร์คครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นตัวเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยฮะ ถ้าได้เห็นผมเนี่ยรับบทบาทในซีรีส์นะครับ ก็เป็นยังไงชีวิตจริงผมก็จะคล้ายๆอย่างนั้นฮะ ความท้าทายในการเล่นซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยจริงๆแล้วก็มีความท้าทายสูงอยู่เหมือนกันครับ เพราะว่าอันดับแรกเลยคือเราเล่นต้องเล่นยังไงให้เป็นตัวเอง ผมรู้สึกว่าเล่นเป็นตัวเองเนี่ยยากกว่าเล่นเป็นตัวละครอีกนะฮะ เพราะว่าการให้เราเล่นเป็นตัวเองเนี่ยมันคือตัวเรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ย แล้วเหมือนกับว่าเราจะทำออกมาให้ได้ธรรมชาติเท่ากับการเป็นตัวเองจริงๆไหมอะไรเงี้ยผมผมรู้สึกว่าการเป็นตัวละครเนี่ยเรายังรู้ภูมิหลังรู้อะไรมากกว่า หรือว่ารู้ในสิ่งความต้องการของตัวละครมากกว่าอะไรเงี้ยแต่พอไปเล่นเป็นตัวเองเนี่ยเราจะมีความต้องการหลายอย่างมาก ซึ่งก็ต้องจัดการตรงนี้ออกมาแล้วทำออกมาให้ชัดซึ่งผมว่ามันก็ยากอยู่เหมือนกันท้าทายอยู่เหมือนกันครับถ้ากลัวระดับไหนนะถ้าเต็มเต็มสิบเนี่ยผมให้ ศูนย์จุดหนึ่ง ครับซีรีส์เรื่องเราเนี่ยไม่ใช่ซีรีส์ผีนะฮะมันเป็นซีรีส์ผีแค่เอาไว้บังหน้าแต่จริงๆมันคือซีรีส์ตลกครับ เหตุผลที่ควรดูซีรีส์เรื่องนี้ใช่ไหมฮะก็เพราะว่าผมเล่นครับก็เลยไม่ควรพลาด คุยเล่นคุยเล่นไม่จริงๆก็คือที่ไม่ควรพลาดใช่ไหมครับเพราะว่าซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยพวกเราทั้งหกคนเลยนะฮะแล้วก็รวมถึงนักแสดงสมทบทุกคนเลยเนี่ยก็ทำมาเต็มที่มากๆแล้วก็ทั้งทีมงาน production ทุกคนคือเรียกได้ว่าจัดเต็มจริงๆแล้วก็ขนาดผมเล่นเองผมรู้สึกว่ามันสนุกมากไม่อยากให้พลาดจริงๆครับสิ่งที่ได้เห็นพิเศษนะโอ้โหมีเยอะมากครับผมบอกเลยนะฮะว่าไม่เคยเล่นซีรีส์แบบนี้ที่ไหนมาก่อนเรื่องนี้เนี่ยเรียกว่าเป็นเรื่องแรกที่รวมตัวพวกเราทั้งหกคนเนี่ยมาเล่นอะไรแบบนี้ไม่อยากให้พลาดจริงครับผมก็ฝากซีรีส์ Rose in the House ด้วยนะครับผมเร็วๆนี้แน่นอนครับสนุกแน่นอนผมรับประกันเลยถ้าใครดูแล้วไม่ยิ้มตามหรือไม่ขำเลยเนี่ยคุณเก่งมากครับ
ครับ สวัสดีครับ ชื่อ tommysittichok นะครับ ก็รับบทเป็นทอมมี่ครับ จริงๆ จะบอกว่าเหมือนตัวเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ไม่ใช่ครับ เพราะว่าซีรีส์เรื่องนี้เนี่ย เป็นทอมมี่ในเวอร์ชันที่แบบเพี้ยน improvise ความเพี้ยนเข้ามาให้ได้เยอะที่สุดครับในซีรีส์เรื่องนี้นะครับ ความท้าทายในการเล่นซีรีส์เรื่องนี้นะครับมากแค่ไหนนะฮะจริงๆ ก็บอกได้เลยว่ามันท้าทายมากนะครับ เพราะมันเป็นซีรีส์ comedy เรื่องแรกที่ทอมได้เล่นนะฮะแล้วก็คือตาม dialogue ที่มีมาเราสามารถ improvise อะไรใส่เข้าไปได้แค่รู้สึกว่ามันแบบสนุกหรือว่ามัน enjoy กับในซีนนั้นๆนะครับก็จะสามารถ improvise เข้าไปได้ แล้วก็ทุกคนก็ไม่กักเลยฮะแบบ improvise ความเพี้ยนเข้าไปสุดฤทธิ์เลยครับก็ตื่นเต้นมากครับผมต้องพูดก่อนดีกว่าผมจะไม่ให้คะแนนความแบบว่ากี่กะโหลกนะฮะแต่จะบอกทุกคนและเตือนทุกคนที่จะมาดูซีรีส์เรื่องนี้ก่อนเลยนะครับสำหรับใครที่มีโรคประจำตัวนะครับก็ให้ระวังตัวไว้นะครับเพราะว่าขนาดเต็มสิบนี่ผมให้สิบห้าเลยปากสั่นเลย เหตุผลที่คุณต้องดูซีรีส์เรื่องนี้นะครับก็เห็นไปแล้วนะครับคลิปผีเมื่อกี้ ไม่คือจะบอกว่าเหตุผลที่ต้องดูซีรีส์เรื่องนี้เพราะว่าจริงๆมันรวมตัวของพวกเราทั้งหกคนนะครับแล้วก็ทุกคนจะไม่ได้เห็นมุมอะไรพวกนี้จากที่ไหนแน่นอนครับจะได้เห็นที่นี่ที่เดียวเท่านั้นครับสิ่งที่แฟนๆจะได้เห็นความพิเศษจากซีรีส์เรื่องนี้นะครับก็จะได้เห็นความเกรียนของทอมนะฮะแล้วก็ทุกๆคนทั้งหกคนเลยนะครับผมต่างคนต่างแบบมีมุกอะไรหรือ improvise อะไรอย่างเงี้ยก็จะใส่ความแบบมัดรวมความเกรียนกันมาในซีรีส์เรื่องนี้เลยนะครับสำหรับ Rose in the House นะครับครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับซีรีส์ Rose in the House นะครับผมก็ฝากให้ทุกคนติดตามไว้ด้วยนะครับแล้วเจอกันนะครับ
สวัสดีครับเลครับผมทะเลสงวนดีกุลครับผมรับบทเป็นเลครับทะเลสงวนดีกุลครับ บทบาทที่ได้รับเหมือนและต่างกับตัวเองแค่ไหนต้องบอกว่าเหมือนมากๆครับผมเล่นเป็นตัวเองนั่นเองฮะแต่ว่าจริงๆเนี่ยผมจะมีความเรียบร้อยกว่านี้หน่อยหนึ่งครับผมเพราะว่าผมอาจจะ อยู่หน้ากล้องอาจจะทำตัวให้มัน alert ขึ้นไปนิดนึงเพราะจริงๆผมเป็นคนที่เรียบร้อยมากๆพูดน้อยแทบจะไม่พูดเลยครับความท้าทายในการเล่นซีรีส์เรื่องนี้ที่มากที่สุดก็คือการกลั้นขำครับผมโดยเฉพาะการมองหน้าเพื่อนที่กลั้นขำอยู่เหมือนกันแล้วก็ไม่ให้มันขำออกมาโดยเฉพาะไอ้มาร์ค โหเอาจริงๆนะฮะน่ากลัวระดับประมาณ น่ากลัวประมาณไหนเดียวสำหรับผมนะหนึ่งครับผมเพราะว่าผีของเรื่องนี้น่ารัก เหตุผลที่ควรดูซีรีส์เรื่องนี้นะครับผมเพราะว่าซีรีส์เรื่องนี้นักแสดงหน้าตาดีมากๆครับผมแล้วก็มีฝีมือมากๆนั่นก็คือผมเองครับ พลาดไม่ได้เลย สิ่งที่แฟนๆจะได้เห็นพิเศษจากซีรีส์เรื่องนี้ก็คือนักแสดงทุกคนจะทำหน้าบูดบี้แล้วก็เป็นมีมได้ตลอดเวลาครับผมเพราะว่าซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยนอกจากที่ไม่ใช่ว่าเราจะมาแบบสมเป็น character แล้วก็แบบเฮ้ยคุยกันอะไรอย่างงี้หน้าเราจะเป็นแบบ ทุกคนจะมีคำพูดติดปากอย่างหนึ่งคือจริงเหรอพี่ฝากซีรีส์เรื่อง Rose in the House ด้วยนะครับผมก็นักแสดงดีครับผมนั่นก็คือผมเองนะครับผมก็ถ้าไม่รู้จะดูอะไรก็เรื่องนี้ก็คุณได้ดูผมแน่นอน laylayyo ครับยออกซีรีส์เรื่อง Rose in the House ก็เป็นเหมือนอ่าเป็นการนำไปสู่คอนเสิร์ต Be My Boyfriend สอง นะครับผมก็จะได้เห็นพวกเราทั้งหกคนเต็มๆนะครับผมโดยการเป็นตัวเองแล้วก็นอกจากพวกเราทั้งหกคนนะครับผมก็จะมีนักแสดงมากความสามารถอีก เจอกันครับ
สวัสดีครับผม KachaNontanun ครับในเรื่องนี้ก็รับบทเป็นคชาครับก็แสดงเป็นคชาเล่นเป็นคชา คชาคชา ตอนแรกทำตัวไม่ถูกเหมือนกันครับโอเควันนี้เราต้องเล่นเป็นอะไรแล้วในหัวมันโล่งเว้ยมันว่างเปล่ามากเลยจนสุดท้ายมันนึกได้ว่าอ๋อมันก็เล่นเป็นตัวเองไปสิเล่นซิทคอมมันหรือเล่นซีรีส์ที่มันตลกมันยากนะเว้ยผมรู้สึกว่ามันมันไม่ได้ง่ายก็รู้สึกว่าความยากผมว่ามันก็น่าจะอยู่ตรงนั้นแหละครับทุกครั้งที่เรารับส่งมุกกันน่ะแต่คิดว่าพอเพื่อนๆนักแสดงสนิทกันแล้วอ่ะมันก็ออกมาสนุก โบ๊ะบะที่สุดเหรออืมผมให้คู่กันมาสองคนระหว่างทอมมี่กับน้องมาร์คครับน้องมาร์คจะเป็นแบบโบ๊ะบะหัดบินกำลังแบบฝึกโบ๊ะบะอยู่ยิงมาเรื่อยๆเน้นปริมาณเอาจริงๆความน่ากลัวของซีรีส์เรื่องเนี้ยสิบกะโหลกผมให้สักยี่สิบกะโหลกเลยนะไม่ใช่ความน่ากลัวของผีในเรื่องนะความน่ากลัวของนักแสดงหลักทั้งหกคนเนี่ยแหละเพราะว่าซีรีส์เรื่องนี้มีคชามีน้องมาร์คมีน้องบุญมีน้องซีมีทะเลมีทอมมี่ครับแล้วผมก็เชื่อว่าเราก็ไม่ได้เจอกันมานานไม่ได้เห็นกันมานานแล้วจะไม่ดูพวกเราจริงๆอ๋อ มันคืออีกหลายๆมุมที่ อยู่ข้างนอกมัน ไม่มีทางได้เห็นแบบนี้แน่นอนนะครับสำหรับผมนะที่ผมคิด แค่คิดว่าอยู่ข้างนอกแล้วจะเห็นรวมตัวกันหกคนมันก็ยากแล้วอะฝากถึงแฟนๆของน้องๆทุกๆคนนะครับรวมถึงแฟนๆของผมด้วยนะครับสำหรับซีรีส์เรื่องนี้นะฮะ Rose in the House ฝากดูซีรีส์เรื่องนี้ด้วยนะฮะทั้งหมด หก อี พี ด้วยกันพอดูซีรีส์เรื่องนี้เสร็จแล้วเราไปเจอในคอนเสิร์ต
สวัสดีครับ ZeePruk นะครับผมบทที่ได้เล่นชื่อว่าซีนะครับผมเล่นเป็นตัวเองแต่ไม่ใช่เป็นตัวเองครับงงไหมฮะมันเล่นเวอร์วังแล้วก็ไม่มีสาระครับมีสาระบ้างไม่มีสาระบ้างแต่ทุกวันนี้ผมมีสาระครับรู้สึกว่าไม่ต้องมันเป็นเรื่องที่ไม่ต้องคิดอะไรมากเหมือนมาเจอทุกคนแล้วก็มาดูบทกันแล้วก็เล่นการแบบชิลๆแต่ก็ไม่ได้ชิลขนาดนั้นแต่รู้สึกว่ามันสามารถ improvise หรือใส่อะไรในความเป็นเราหรือว่าเสนอได้ตลอดเวลาพี่เดย์ก็เอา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 จริงเหรอพี่เอาจริงเหรอพี่อะไรเงี้ยก็เอา ก็จัดไปครับ ซีรีส์เรื่องนี้น่ากลัวขนาดไหน ศูนย์เพราะผมว่าไม่มีอะไรน่ากลัวในเรื่องนี้เลยแต่น่าดูมากๆเพราะว่ามันมีความความที่คุณอาจจะคาดไม่ถึงฮะแต่ดูเรื่องนี้อย่าคิดอะไรมากครับผมดูเพื่อความสนุกนะครับผมมันก็จะมีกลิ่นอายศิลปินทั้งหกคนหรือว่าพี่ติ๊กเองหรือว่าพี่ซานิหรือว่าเข้าแตนกอย่าอะไรที่มาเพิ่มให้ความครบรสของความสนุกของเรื่องนี้ก็อยากให้ดูมากๆครับผมเพราะว่าศิลปินทั้งหกคนไม่เคยมาเล่นอะไรด้วยกันแบบนี้ครับ <laughs> ก็ฝากด้วยนะครับ Rose in the House นะครับผมเป็นซีรีส์ที่มีทุกรสชาตินะครับผมฝากศิลปินทุกคนเลยนะครับในเรื่องนี้ก็จะเป็นการแสดงที่คุณคาดไม่ถึงเพราะว่าผมก็คาดไม่ถึงเหมือนกันนะครับผมก็อยากให้ดูในความที่มีสาระบ้างไม่มีสาระบ้างแล้วรู้สึกแบบมีคนละทิศคนละทางแต่จับมาอยู่ในกลุ่มเดียวกันมันจะออกมาเป็นไงก็มาดูกันว่าความตื่นเต้นนั้นมันจะเป็นยังไงครับรับรองว่าดีแน่ๆครับผม
สวัสดีครับบุญนพณัฐครับผมเล่นเป็นบุญเนี่ยแหละฮะก็เป็นซีรีส์เรื่องแรกเหมือนกันที่ได้เล่นชื่อว่าบุญแล้วก็เอ่อเล่นเป็นตัวเองครับผมก็ต้องเหมือนอยู่แล้วครับผมเพราะเอ่อเขาให้เอา character ของตัวเรามาเล่นในซีรีส์เลยแต่จะมีแบบบางอันที่มันเป็นพวกมุกอะไรพวกเนี้ยซึ่งปกติเราเราก็ไม่ได้ขนาดนั้นเนาะแต่พอเออในซีรีส์แล้วก็แบบเอออยากหามุกมาใส่เพื่อให้มันแบบให้มันสนุกมากขึ้นอะไรอย่างงี้ใช่ครับความท้าทายน่าจะเป็นเรื่องด้วยความที่ mood and tone ของเรื่องมันเป็นในแนวแบบซิทคอมเนาะแบบต้องตลกต้องมีความสนุกเงี้ยเราเราก็เลยแบบกังวลนิดนึงเรื่องแบบอ่าเล่นมุกเพราะเราเป็นคนที่แบบไม่ไม่ไม่ได้สายตลกขนาดนั้นนะใช่ครับผมก็เลยต้องไปทำการบ้านเยอะขึ้นแบบไปดูซิทคอมมากขึ้นว่าจังหวะนี้ควรจะเล่นยังไงอะไรอย่างเงี้ยควรจะส่งให้เพื่อนยังไงรับยังไงครับผมน่ากลัวเหรอถ้าถ้าพูดถึง mood and tone ของเรื่องมันก็คงไม่น่ากลัวแต่ถ้าพูดถึงการเซตฉากแบบพวกฉากใดๆหรือแบบตัวการแสดงของนุ่นเองที่เล่นเป็นโรสเงี้ยเราว่าถ้าเป็นในเทอมของผีอะน่ากลัวอยู่นะใช่เพราะเขาเล่นถึงมากคือก็ดูเพื่อความบันเทิงสนุกคลายเครียดอะไรอย่างเงี้ยเราเข้าใจแหละชีวิตทุกวันของทุกวันนี้มันเครียดจะตายแล้วก็หาอะไรที่มันคลายเครียดบ้างเนาะสนุกสนุกหรือว่าดูแล้วเครียดกว่าเดิมก็ไม่รู้เนาะแต่ก็อยากให้มันสนุกแหละก็พวกเราก็พยายามทำให้มันแบบมีความสนุกมากขึ้นเอ่อน่าจะเป็นความที่เป็นตัวของเราเองทั้งหมดเลยเช่นแบบกินข้าวเราทำยังไงกิจวัตรประจำวันเราเป็นยังไงเช่นแบบก่อนนอนอย่างเงี้ยมันคือความรู้สึกของเราจริงๆหรือแบบเป็นตัวตนของเราจริงๆที่เราแสดงออกมาครับผมอาจจะมีแค่เสริมคือ การแบบเล่นมุกอะไรประมาณเนี้ยแต่ที่จริงหลาย ๆ อย่างคือมันเป็น character ของเราอยู่แล้วอะครับครับผมก็ฝากซีรีส์เรื่อง Rose in the House หน่อยนะครับผมก็พวกเราทำงานอย่างเต็มที่มากเลยทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังเลยใช่ก็คุณจะได้เห็นความแปลกในตัวพวกเราหลาย ๆ อย่างเนาะแล้วก็อ่าความโบ๊ะบ๊ะหลาย ๆ อย่างที่แบบคุณอาจจะไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อน เช่นอย่างของพี่ซีอย่างเงี้ยพี่ซีมีความที่แบบมีความโต แล้วก็มีนิสัยเด็กอยู่ในตัวอะไรอย่างเงี้ยคุณก็จะได้เห็นอะไรแปลก ๆ ใหม่ ๆ อย่างเงี้ยครับผมก็ฝาก Rose in the House ไว้ด้วยนะครับผมเจอกันครับ